โอ้ยเจ้าช้างน้อย ขี่บนหัวพี่ม้าเลยดูโอ้โห เป็นไงครับ นี่ โอ้โหพี่ม้าตัวใหญ่มากเลยครับ โอ้ข้างหลังมีพี่คิงคองด้วย พี่โลมาด้วยครับเป็นไง โอ้โห เนี่ยครับตัวใหญ่จริงๆครับสามารถนั่งได้ด้วย โอ้โหต้องดูข้างหลังหน่อยฮะโอ้โหมีพี่ต้นไม้ด้วยนี่เขาเรียกว่า ต้นกระบองเพชรนะครับโอ้โหพี่ม้ากำลังเดินครับนี่ นี่ฮะ โอ้โหดูครับ นี่อยู่ข้างหลังด้วย โอ้โห สงสัยต้องจับวิ่งได้สักหน่อยแล้วนี่ไปเลย ตัวแรกครับสตาร์ทก่อนเลย ไปแล้วตัวแรก โอ้โห นี่ครับเดินหนีพี่มาแล้ว เป็นไงครับแข็งแรงมาก โอ้โหไปไหนไปไหนไปไหนมานี่ลูกเออ อืม เป็นไงครับโอ้โหเดินพร้อมเพรียงกันมากนี่ นี่ มานะครับเจ้าสีฟ้าตามไม่ทันครับ โอ้โหแข็งแรงมากเป็นไง โอ้โห เจ้าสีฟ้าตามไม่ทันใช่ไหมสีฟ้าตามไม่ทันแล้ว ไหนไม่ไปรับเพื่อนหน่อย ไปไปรับเพื่อนหน่อย รับเพื่อนหน่อย โอ้โหเจอกันแล้วโอ้ยชนกันไหมชนแล้วโอ้โห มาดันดันดันเพื่อนหน่อยไป ไปโอ้โห โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ